คราวนี้กูโหดกว่าเดิม มองหน้าเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อฮึบตัวนี้มันตัวอะไรอ่ะคุณผู้ชมกระโดดเข้าไปชวิง จะกระโดดเข้าปากไปเหรอมันเป็นตัวอะไรอ่ะไอตัวขาวๆดำๆคล้ายหมีแพนด้าตัวนี้ครับกำลังจะกระโดดเข้าปากไปนะฮะ กระโดดเข้าไปปุ๊บอ๋อมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย แล้วพวกมึงก็มองดูเนี่ยนะ ฮะนี่มันอะไรวะนั่นน่ะโคตรบันเทิงตาเลยว่ะใช่ใช่ใช่บันเทิงตามากโคตรสนุกกูชอบมันหนังเรื่องนึงเลยหรืออ๋อไม่เป็นแขนผมว่าน่าจะเป็นแขน นะครับน่าจะเป็นแขนของเจ้าหมอเนี่ยแขนแบบ evolution เนี่ย วิ่งโอ้โห อะไรวะ ตรงนี้ระเบิดตั้มโอ้ เฮ้ยเลือดสาด คือตะกี้ มึงไม่ได้โดนโจมตีเหรอเหมือนเจ้าหมอที่โดนโจมตีมากกว่า ไม่นะเลือดสาดพุ่งกระจุยกระจายเราไม่รู้ว่านายเป็นใครแต่ว่าลิฟต์ไว้ก่อนเลย